สวัสดีครับ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยนะครับ กับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ดูเหมือนจะกลับมาร้อนแรงอีกรอบ หลังจากที่มีเหตุปะทะกันไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมเอ่อวันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ ที่มีทหารกัมพูชาเสียชีวิต แล้วก็มีการตอบโต้กันไปมา คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันชี้ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเขตแดนเยอะเลยนะครับ มีทั้งปมประวัติศาสตร์เก่าแก่ เกมการเมืองภายในประเทศ แล้วก็เอ่อสงครามข้อมูลข่าวสารด้วย แถมยังมีเรื่องคลิปเสียงสนทนาที่รั่วออกมาอีก จุดประเด็นร้อนทางการเมืองในไทยเลยทีเดียว โอเคครับ เรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันดู วันนี้เราจะพยายามทำความเข้าใจต้นต่อ ข้อกล่าวหาต่างๆ แล้วก็เอ่อแรงขับเคลื่อนเบื้องหลังความขัดแย้งนี้จากข้อมูลที่มีครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของความตึงเครียดรอบล่าสุดนี้ก็คือเหตุปะทะเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภานะคะ ซึ่งข้อมูลจากทั้งสองฝั่งนี้ต่างกันเลยนะคะ ฝั่งกัมพูชาเขาก็บอกว่าเป็นการเอ่อโจมตีโดยไม่ยั่วยุ เป็นการละเมิดอธิปไตยเขาเลยนะ แล้วก็อ้างว่าทหารไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน
ครับ แล้วฝั่งไทยเราล่ะครับ ว่าไงบ้าง
ส่วนทางไทยก็ยืนยันค่ะว่าเป็นการลาดตระเวนตามปกติในฝั่งไทยเราเอง แล้วก็เป็นการยิงเพื่อเอ่อเรียกว่าป้องกันตนเอง คือบอกว่าถูกยิงใส่ก่อนนะคะ แต่ก็แสดงความเสียใจเรื่องการสูญเสียชีวิตไป
ครับ แล้วผลกระทบมันก็ออกมาทันทีเลยใช่ไหมครับ ที่เห็นชัดๆก็คือ ไทยจำกัดการเดินทางข้ามแดนทางบก กระทบไปหมดเลยทั้งคนเดินทางท่องเที่ยวค้าขายชายแดน
ใช่ค่ะ กระทบเยอะมาก แล้วฝั่งกัมพูชาเองก็มีมาตรการตอบโต้กลับมาเหมือนกัน ทั้งเรื่องแบนสินค้าเกษตรบางอย่างจากไทย แล้วก็เอ่อรู้สึกจะมีผลกับบริการอินเทอร์เน็ตบางส่วนด้วย
อือหือ เรื่องมันดูจะบานปลายไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงอ่อนไหว แล้วก็เอ่อเกิดขึ้นซ้ำๆได้เนี่ย เราต้องมองย้อนไปที่รากของปัญหานะคะ มันคือข้อพิพาทเรื่องเขตแดนที่มีมานานมากแล้ว สืบเนื่องมาจากสนธิสัญญาแผนที่ต่างๆ ที่ทำกันในยุคอาณานิคมฝรั่งเศส โดยเฉพาะประเด็นคลาสสิกเลยคือพื้นที่รอบๆปราสาทพระวิหาร
อ๋อ เรื่องปราสาทพระวิหารนี่เอง ที่ศาลโลกเคยตัดสินไปแล้ว
ที่รอบๆอีกทีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่าเป็นของกัมพูชา แต่ว่าข้อพิพาทในพื้นที่อื่นๆ ตามแนวชายแดนเนี่ยมันก็ยังอยู่ค่ะ ยังเคลียร์กันไม่จบ
แล้วจุดยืนทางกฎหมายที่ต่างกันมันเป็นยังไงครับตอนนี้
คือแก่นของความขัดแย้งทางกฎหมายตอนนี้เลยนะคะ กัมพูชาเนี่ยเขาจะยึดคำตัดสิน ไอ ซี เจ เดิม แล้วก็แผนที่ยุคอาณานิคมมาตราส่วนหนึ่งสองแสนเป็นหลัก แล้วก็ดูเหมือนอยากจะให้ ไอ ซี เจ เข้ามาช่วยตัดสินพื้นที่อื่น ๆ ที่ยังพิพาทกันอยู่เพิ่มอีก
อืมฮึแล้วทางไทยเราล่ะครับ
ส่วนไทยเรายืนกรานเลยค่ะว่า ไอ ซี เจ ไม่มีเขตอำนาจศาลสำหรับข้อพิพาทใหม่ ๆ เราต้องการให้จัดการผ่านกลไกการเจรจาสองฝ่าย คือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ซี ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็จะใช้แผนที่ที่ไทยทำขึ้นเอง ซึ่งมันละเอียดกว่าคือมาตราส่วนหนึ่งห้าหมื่นเพราะเราเชื่อว่ามันให้รายละเอียดภูมิประเทศจริง แนวสันปันน้ำอะไรพวกนี้แม่นยำกว่าสำหรับการปักปันเขตแดนจริงๆอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต่างฝ่ายต่างยึดแผนที่คนละฉบับคนละมาตราส่วนเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือจุดที่ไม่ลงรอยกันอย่างชัดเจนเลย
ทีนี้มาถึงประเด็นการเมืองภายใน อันนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับ เหมือนว่าความขัดแย้งชายแดนเนี่ย มันถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ในฝั่งกัมพูชาการแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อไทย แล้วก็การพยายามใช้ช่องทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย มันถูกมองว่าช่วยเสริมฐานอำนาจการเมืองภายในเขาได้ แล้วก็ปลุกกระแสชาตินิยมได้ดีเลยค่ะ
ครับ แล้วฝั่งไทยล่ะครับ สถานการณ์ดูจะกระทบรัฐบาลเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ กระทบเสถียรภาพรัฐบาลโดยตรงเลย โดยเฉพาะท่านนายกแพทองธารเองเนี่ยก็กำลังเผชิญแรงกดดันหนักเลย ทั้งจากกลุ่มการเมืองฝ่ายขวา กลุ่มชาตินิยม หรืออาจจะรวมถึงฝ่ายความมั่นคงบางส่วนด้วย ซึ่งกลุ่มเหล่านี้เราก็ทราบกันดีว่าเคยมีบทบาทสำคัญในการเมืองไทยที่มันเชื่อมโยงกับข้อพิพาทชายแดนมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ แล้วแรงกดดันมันยิ่งหนักขึ้นไปอีก จากเรื่องคลิปเสียงสนทนาที่รั่วออกมาที่คุยกับทางฮุนเซนใช่ไหมครับ มันถูกตีความไปต่างๆ นานาเลย ว่าอาจจะดูเหมือนเอ่ออ่อนข้อไปหรือเปล่า กระทบจุดยืนประเทศไหม
แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อมีการลากเอาประเด็นอาชญากรรมไซเบอร์เข้ามาเกี่ยวด้วย
อ๋อ เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอครับ
ใช่ค่ะ คือฝ่ายไทยก็ให้เหตุผลส่วนหนึ่งของการจำกัดการข้ามแดนว่าต้องการจะสกัดกั้นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เชื่อว่าใช้ฝั่งกัมพูชาเป็นฐาน แต่ทางกัมพูชาก็มองว่า อันนี้มันเป็นการแบบว่าเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่า จากปัญหาหลักเรื่องเขตแดน หรืออาจจะเป็นข้ออ้างไม่สร้างแรงกดดันทางการทูตกันแน่
โอ้โห กลายเป็นว่ามีหลายเรื่องพันกันไปหมดเลยนะครับ ทั้งเขตแดน การเมืองภายในคอลเซ็นเตอร์ แล้วยังมีมิติเรื่องสงครามข้อมูลข่าวสารอีกที่ต่างฝ่ายต่างก็พยายามเสนอเรื่องในมุมตัวเอง
อันนี้ก็สำคัญค่ะ มีการกล่าวหากันเรื่องบิดเบือนข้อมูล เรื่องข่าวปลอมที่เราเห็นแชร์แชร์กันในโซเชียลมีเดียนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกสนามรบหนึ่งเลยที่สู้กันดุเดือดไม่แพ้กัน
ครับ ผลกระทบที่จับต้องได้จริง ๆ ตอนนี้คืออะไรครับ ที่เห็นชัด ๆ เลย
ที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือประชาชนในพื้นที่ชายแดนเลยค่ะ การค้าการท่องเที่ยวแทบจะหยุดไปเลย มีการประเมินตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจนี่เป็นหลักหลายร้อยล้านบาทต่อวันเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่นับรวมพวกแรงงานชาวกัมพูชาในไทยที่เขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยจนบางส่วนก็เดินทางกลับประเทศไปก่อน
ครับ สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ ข้อพิฆาตชายแดนไทยกัมพูชารอบนี้ ดูเหมือนมันจะไม่ใช่แค่เรื่องปักหมุดบนแผนที่หรือใครถูกใครผิดอย่างเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันเป็นส่วนผสมที่ซับซ้อนมากๆเลย ทั้งมรดกทางประวัติศาสตร์ การเมืองภายในของทั้งสองประเทศ แรงหนุน แรงกดดันจากกระแสชาตินิยม การต่อสู้ทางกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ เอ่อสงครามข้อมูลข่าวสารที่เข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ความขัดแย้งเก่าๆ ที่มันหยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์เนี่ย มันสามารถถูกปลุกขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในยุคปัจจุบัน ได้แบบว่ามีประสิทธิภาพมากแค่ไหน แล้วในยุคดิจิตอลแบบนี้นะคะ ข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะจริงหรือเท็จเนี่ย มันกลายเป็นอาวุธสำคัญเลยในการสร้างความชอบธรรมให้ฝ่ายตัวเอง แล้วก็ทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้าม
ครับ ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเลยนะครับว่า ในยุคสมัยที่เส้นแบ่งระหว่าง ข้อเท็จจริง ความคิดเห็นทางการเมือง หรือแม้กระทั่งข่าวลวงเนี่ย มันดูจะพร่าเลือนไปหมด เราในฐานะคนรับข้อมูลข่าวสาร จะทำความเข้าใจ และก็พยายามมองหาทางออกจากวังวนความขัดแย้งที่มันทั้งซับซ้อน ทั้งเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ได้ยังไง โดยที่เราจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของอคติ หรือวาทกรรมชาตินิยมที่ถูกสร้างขึ้นมา เนี่ยอาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อหลังจบการเจาะลึกครั้งนี้ครับ